สวัสดีค่ะ เรามาทำหมูย่างกันค่ะ เนื้อนุ่มๆเด้งๆฟูๆนะคะ อร่อยค่ะ เรามาหมักหมูสำหรับ 3 กิโลกรัมกันนะคะ หรือว่า 3,000 กรัมนะคะ สูตรและอัตราส่วนนี้หมูเด้งดีนะคะ เด้งแล้วก็นุ่มค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือส่วนผสมของ3เกลอนะคะ รากผักชีพริกไทยดำ กระเทียมนะคะ กลิ่นไม่แรงค่ะ อันนี้คืออัตราส่วนที่เราจะไปหมักหมูนะคะ สูตรนี้หมูเด้งดีนุ่มดีนะคะ มีเคล็ดลับอะไรก็ลองทำตามนะคะ ใครสนใจนะคะ รับรองว่าหมูเด้งหอมนะคะ อันนี้คือเครื่องที่เราเตรียมเรียบร้อยแล้ว ตำสามเกลอเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเตรียมมาหมักหมูกันนะคะ นำทุกอย่างมาผสมกันค่ะ นำกะทิ นำน้ำตาล สามเกลอ ผงปรุงรสอโรมาต ใครจะใช้ของอะไรก็ได้นะคะ อันนี้คือเกลือค่ะ อันนี้คือน้ำมันหอยนะคะ อันนี้คือผงฟูค่ะ อันนี้คือซีอิ๊วขาวนะคะ อันนี้คือนมสดค่ะ นมสดรสจืดนะคะ ซีอิ๊วดำค่ะ เรานวดทุกอย่างให้เข้ากันหรือว่าทำให้น้ำตาลละลายนะคะ น้ำตาลอันนี้เป็นน้ำตาลปึกหรือน้ำตาลมะพร้าวนะคะ มันจะแข็งนิดนึง เราก็เอามีดสับแล้วก็เอามานวด เอามาผสมให้น้ำตาลละลายนะคะ แล้วเราก็นำหมูลงมานวดเลยค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้รับรองเลยนะคะว่าหมูนุ่มเด้งนะคะ เคล็ดลับก็คือผสมนมกับกะทินั่นเองค่ะเพื่อนๆ แล้วก็แถมด้วยผงฟูนะคะ หากเพื่อนๆสนใจ ผู้ใดสนใจก็ลองเปิดใจทำตามสักสูตรนะคะ หมักหมูสูตรนี้อร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้หลังจากเรานวดเสร็จแล้วนะคะ เราก็พักไว้ในตู้เย็น 1-2 ชั่วโมงนะคะ ก่อนที่เรานำมาเสียบไม้นะคะ การเสียบไม้ของป้าอ้อนนี่ก็ไม่ได้เน้นความสวยงามนะคะ เน้นคุณภาพล้วนๆเลยนะคะ เพราะว่าสูตรนี้ทำทานเองค่ะ ถ้าใครจะทำขายหรืออะไรก็ประหยัดหมูก็ใช้ไม้สั้นนะคะ ใช้ตามความต้องการหรือว่าตามราคาตามความเหมาะสมของการขายนะคะ สูตรนี้ทำขายได้ ทำทานทำรับทานหรือว่าทำไปทำบุญทำงานปาร์ตี้ได้ รับรองว่าอร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ป้าอ้อนเสียบเสร็จก็ไปแช่แข็งในตู้แข็งไว้ อย่างน้อย 6 ชั่วโมงนะคะ แต่ส่วนมากป้าอ้อนจะแช่ไว้ 1 คืนก่อนย่างนะคะ เนื้อหมูจะออกลักษณะชุ่มฉ่ำ อมน้ำ อมรสชาติได้ดีค่ะเพื่อนๆ เสียบเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปแช่แข็งนะคะ เรียงไม้สวยๆไปแช่แข็งแล้วก็เวลาก่อนที่เราจะนำมาย่างนะคะ ไม่ต้องละลายน้ำแข็งเยอะนะคะ ละลายน้ำแข็งพอสมควร แล้วก็เนื้อหมูจะได้แบนเรียบสวยค่ะ สำหรับการย่างประมาณนี้นะคะทำอยู่เมืองนอกนะคะ ย่างเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ตามไปชมบรรยากาศการย่างสักพักหนึ่งนะคะ ในเมืองนอกค่ะ
บรรยากาศย่างหมูยามเช้าค่ะ อากาศหนาวมาก